สวัสดีค่ะ Donut Channel นะคะ วันนี้โดนัทพาเพื่อนๆ มา Countdown กันที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ แล้วคืนนี้เราก็มาพักกันที่บ้านวิวเขาแก่งกระจาน ไปดูกันว่าที่พักจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรให้เราเล่นบ้าง ไปดูกันเลย เห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าลูกค้าเต็มเลยนะคะ วันนี้ทั้งแบบบ้านแล้วก็แบบเต็นท์ดีนะที่เราจองกันไว้ก่อน เดี๋ยวคืนนี้นะคะเขาก็จะมีปาร์ตี้กันตรงนี้เลย เราเช็คอินตอนเที่ยงนะคะ ตอนนี้ 11 โมงแล้ว อีก1 ชั่วโมงจะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวตอนเช้าเราก็จะมากิน breakfast กันตรงนี้เลย breakfast 6 โมงครึ่งถึง9 โมงครึ่งจุดเช็คอินนะคะ ถ้าเป็นบ้านพักนะคะ มันก็จะอยู่โซนด้านหน้าตรงนี้เลย นี่มีงดส่งเสียงดังด้วยนะ หลัง5 ทุ่ม บ้านพักก็จะมีหลายสีเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบเต็นท์นะคะ จะต้องใช้ห้องน้ำรวมนะ โดนัทก็เลยจองไว้ทั้งเป็นบ้านพักแล้วก็แบบเต็นท์ เราจะได้ไม่ต้องใช้ห้องน้ำรวม เพื่อความสะดวกสบาย วันนี้เราได้บ้านสีม่วงนะคะ ทุกคนเห็นเต็นท์สองหลังนั้นไหมคะ ก็คือมันเพิ่งเปิดได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ เราจองไม่ทัน นอนได้ 2 คนคืนละ 3,500 บาท เดี๋ยวเราแอบไปดูนิดนึง <laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูเต็นท์ที่เราจองไว้นะคะ โอ้ my gosh ในบ้านพักนะคะก็จะมีเตียง2แล้วก็มีแอร์มีทีวี ตรงนี้เขาก็จะเตรียมเป็นผ้าห่ม ผ้าขนหนู น้ำ4 ขวด แล้วก็มีสบู่อีก4 ก้อน
100 ดวงมาเพิ่มเติมให้ แต่ตอนนั้นคือ 4 แถม 2
เต็นท์ที่เราพักนะคะก็จะอยู่จุดที่สูงที่สุดเลย ตอนกลางคืนก็จะเห็นไฟเต็มไปหมดเลยนะคะ
ไปขึ้นมาเร็วๆกอดดีๆนะ ไปเลย
มื้อเที่ยงของเราในวันนี้นะคะก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้วยร้อนรสชาบูน้ำดำนะคะ ก็คือร้อนได้โดยไม่ต้องใช้น้ำร้อนเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลย ในนี้นะคะก็จะมีช้อนส้อมแถมมาให้ ก็จะมีเส้นมาม่ามาให้กับซอสดำ อย่างสุดท้ายนะคะก็คือถุงเอาไว้ทำความร้อน ลักษณะถุงของมันก็จะเป็นแบบนี้ ใส่เข้าไป
ไม่ต้องฉีกถุงหรอ
อย่าเพิ่งใส่น้ำนะคะ เพราะเดี๋ยวมัน ร้อนเร็วเกินไป
ถึงที่เสร็จแล้ว
พามพาดำพามพามก็ใส่
มันจะหกบนเตียง แอลกอฮอล์
เมนูพิเศษที่เราจะเพิ่มเติมลงไปก็คือไข่ไก่นะคะ ใส่น้ำลงไปในนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปในนี้เลยนะคะ
กลัวมันร้อน
เสร็จแล้วเราก็เอานี้ไว้ข้างบนเลย แล้วก็ปิดฝานะคะ รอประมาณ 5-10 นาที อุ้ยอุ้ยน่ากลัวมาก
A few moments later.
เราจะมาลองเปิดดูกันนะคะ อุ้ยร้อนมากร้อนมาก สุกแล้ว เขาบอกว่าถ้า มันมีกึ่งสำเร็จรูปพร้อมทานแล้วอ่ะ ถุงนำความร้อนอ่ะจะสามารถอยู่ได้อีก 10-15 นาที เหมือนทานหม้อชาบูอยู่ สดน้ำ เวลาบ่าย 3แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นน้ำกัน กลัวกลัวจมน้ำอ่ะ
โอ้ยน้ำหนักน้อยอ่ะ กลัวไหม
ตอนแรกคิดว่าจะน่ากลัวกว่านี้ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ ตอนกลางคืนพี่เขาจะเปิดไฟให้ 1 2 3นี่นะคะ ตอนกลางคืนเขาก็จะเปิดไฟเยอะมากๆเลย ตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศ ตอนกลางคืนกัน อากาศเริ่มหนาวแล้วนะเนี่ย สำหรับคืนนี้นะคะก็จะเป็นคืน Countdown ของปี 2020 แล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันใหม่ของปี 2021 แล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ ถ้าใครอยากมาพักที่นี่นะคะ ก็สามารถติดต่อได้จากทางเพจเลยนะคะ เพจ บ้านวิวเขาแก่งกระจาน สามารถเอาเต็นท์มากางเองได้หรือมาเช่าก็ได้นะคะ ที่นี่เขาบริการดีมากๆเลยนะคะ อาหารก็อร่อย เต็นท์ทุกหลังก็จะมีแอร์ด้วย มีทีวีด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้โดนัทด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย Happy New Year!
Happy New Year นะครับ บ๊ายบายเฮงๆรวยๆ